เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
สวัสดีน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกคนเลยนะคะ วันนี้พี่เป็นตัวแทนสมาชิกของชมรมจิตอาสา ที่จะมาพูดคุยและเชิญชวนน้องๆ ให้มาเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกชมรมของเราค่ะ ชมรมจิตอาสาก็คือ ชมรมที่มีการทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ ให้แก่ผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ดังนั้นกิจกรรมของชมรมเราจะเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์แก่ผู้อื่นอย่างแน่นอน ตัวอย่างกิจกรรมของชมรมเรา เช่น การดูแลแปลงผักและสรุปงานสวนผักคนเมือง เป็นต้น แต่ชมรมเรามีการจัดค่ายชมรมด้วยนะ ทั้งนี้การจัดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ณ ช่วงเวลานั้นๆ ค่ะ ซึ่งในส่วนของการรับสมัครนั้นจะไม่มีการคัดใดๆทั้งสิ้น แต่จะเป็นการสมัครผ่านระบบ แอค บาร์ เอส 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 เท่านั้น จะรับจำนวนทั้งหมด เจ็ดสิบ คน บอกเลยว่าใครไวคนนั้นได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่า แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว แอค บาร์ Volunteer ด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ